สวัสดีครับ ผมสุรเชษฐ์นะครับ จากโปรแกรม Nested นะครับ โปรแกรม Nested เป็นโปรแกรมบัญชีที่จะเสริมในเรื่องของการเอา Data Analytics มาใช้กับตัวองค์กร รวมไปถึงการที่จะทำให้ทางผู้ประกอบการเนี่ยสามารถที่จะเห็นสภาพการเงินของบริษัท การลดความซับซ้อนในการทำงานนะครับ จุดแข็งของตัวโปรแกรม Nested เป็นระบบบัญชีนะครับที่จะมาเสริมในเรื่องของการทำ Data Analytics แล้วก็ช่วยในเรื่องของการทำให้บริษัทเนี่ยมีความโปร่งใสในการทำงานมากขึ้น ถ้าพูดถึง Pain Point ตอนนี้ของกลุ่มอุตสาหกรรมท่องเที่ยวก็จะเป็นเรื่องของ Demand ที่มันลดน้อยลงมากๆนะครับ มันจะทำให้เกิดปัญหาสองด้านก็คือ หนึ่ง ในระยะเวลาอันสั้นนี้ก่อน ผมคิดว่าตัวสถานการณ์โควิดน่าจะยังไม่ดีขึ้นในเร็ววันนะครับ ผู้ประกอบการเองเนี่ยก็จะต้องบริหารจัดการด้วยจำนวน demand ที่มันเหลืออยู่เนี่ยครับทำยังไงที่จะทำให้ค่าใช้จ่ายในเรื่องของ Fixed Cost เนี่ยมันลดน้อยลงให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้น ถ้าสมมุติว่าสถานการณ์โควิดดีขึ้นเนี่ยเราก็จะต้องเตรียมตัวที่จะ renovate ซ่อมแซม หรือว่ามีการจ้างพนักงานเข้ามาใหม่ การบริหารจัดการเงินสดที่มันอยู่ในบริษัทของเรา เราก็จะต้องไปกู้ธนาคารที่อื่นไหม เราต้องไปหาแหล่งทุนที่อื่นไหม เพื่อที่จะมาเสริมสภาพคล่อง ส่วนที่สองก็คือในเรื่องของการทำการตลาด เพื่อที่จะ boost ให้ลูกค้าเข้ามาใช้มากขึ้น การทำโปรโมชั่น การลดราคาห้องพักอย่างเงี้ยครับ มันจะต้องเป็นตัวเลขเท่าไหร่ มันถึงจะเหมาะสมนะครับ มันจะต้อง predict ให้ได้ว่าไอ้เงินสดที่เราเตรียมมาไว้เนี่ยมันเพียงพอไหม เพื่อที่จะทำให้การทำงานตรงนี้มันราบรื่นมากขึ้นจริงๆแล้ว Nested เองเนี่ยเราออกแบบเพื่อให้ใช้ได้กับธุรกิจที่หลากหลายนะครับ เพราะว่าหนึ่งแล้วก็คือมันเป็นการทำงานด้วยการเก็บข้อมูล on cloud มันทำให้สามารถทำงานได้จากทุกที่นะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องเข้ามาที่บริษัท สอง ก็คือว่ามันเป็นการทำงานแบบ centralized นะครับ แทนที่หัวหน้าฝ่ายหัวหน้าแผนกพวกนี้จะใช้เวลาพวกนี้ไปทำหน้าที่ของเขา ไม่ว่าจะเป็นการฝึกอบรม หรือว่าเป็นการควบคุมดูแลงานที่เขาได้รับผิดชอบ กลายเป็นว่าเขาจะต้องเอาเวลาตรงนั้นเนี่ยมานั่งทำตัวเขาเรียกว่า summary หรือว่าการทำ report เอาข้อมูลมาให้ทางผู้บริหารเพื่อเป็นการตัดสินใจ เขาเสียเวลาไปกับการทำ report พอสมควร แล้วบางที report พวกนี้ก็ไม่ได้เชื่อมโยงกัน แล้วก็เชื่อถือได้บ้าง เชื่อถือไม่ได้บ้าง การนำเอา Nested ไปใช้ในบริษัทมันจะทำให้ความน่าเชื่อถือของข้อมูลเนี่ยมันคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ตอนนี้ผมถือว่าเป็นช่วงที่สดใสเลยนะครับของนักพัฒนานวัตกรรมนะครับ เราสามารถที่จะแก้ pain point ใด pain point หนึ่งได้เล็กๆเนี่ยนะครับ มูลค่านี่มหาศาลเลย สามารถที่จะเติบโตได้อย่างก้าวกระโดดเลย ทุกวิกฤตมันมีโอกาสแหละครับ คือตอนนี้มันมีวิกฤตขึ้นมาแล้ว ถ้าสมมุติว่าเราย้อนเวลาไปเมื่อก่อน หรือว่าตอนนี้ด้วยซ้ำไปตัวโปรแกรมบัญชีเองเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารหรือว่าพนักงานหลายๆคนเนี่ยก็ยังไม่ค่อยเห็นความสำคัญของมันเท่าที่ควร เหมือนเมื่อก่อนเนี่ยธุรกิจโรงแรมเนี่ยมันไม่มีอะไรมา disrupt ขนาดนี้หนักๆขนาดนี้นะครับ แต่ตอนนี้มันเกิดขึ้นแล้ว มันมี disrupt ที่หนักมากๆ เพราะฉะนั้นในการทำงานในทุกฝ่ายเนี่ยจะต้องมีความเข้มงวดหรือว่ามีความแม่นยำมากขึ้นนะครับ ตัวโปรแกรมนี้ก็จะช่วยเหลือในด้านนี้ได้เป็นอย่างดีครับ สุดท้ายนี้ก็อยากจะเชิญชวนให้ผู้ประกอบการทุกท่านมาใช้ตัวโปรแกรม Nested นะครับ เราคิดเป็นค่า subscribe นะครับ เดือนหนึ่งก็คือ สามพันห้าร้อย บาท ถ้ามาใช้ตัวโปรแกรมของเราแล้วเนี่ยรู้สึกว่าอยากที่จะใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยเราก็มีบริการลิขสอน on board ให้นะครับ หรือว่าทางผู้ประกอบการเนี่ยใช้ระบบโปรแกรมบัญชีเดิมอยู่แล้ว แต่ว่ามีความรู้สึกว่าทาง Nested เนี่ยตอบโจทย์ได้ดีกว่า อยากที่จะเอาข้อมูลเดิม แล้วก็ยกมาใช้กับตัว Nested เนี่ย อันนี้เราก็มีบริการในเรื่องของการทำ Data Migration ให้นะครับ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับทางผู้ประกอบการเนี่ยในการใช้ตัวโปรแกรมนี้ได้เป็นอย่างดี จะได้ทันต่อการแข่งขันที่สูงขึ้นในปัจจุบันนะครับ